สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบสอง ค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คอากาศบ้านเราค่ะ พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ดูกันนะคะว่าอยู่ที่จังหวัดไหน แต่ที่แน่นอนค่ะ อยู่ที่ภาคใต้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียด นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอกำลังใจค่ะจากทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้อากาศก็จะเย็นๆในช่วงเช้าใช่ไหมคะ และก็จะเป็นแบบนี้ไปอีก สองถึงสาม วันค่ะ ก่อนที่ฝนจะกลับมาในช่วงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ส่วนภาคใต้ฝนหนักค่ะ ยังต้องเฝ้าระวังนะคะ น้ำท่วมน้ำป่าค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังแรงจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน เริ่มมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นในระยะนี้ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน มีกำลังแรงค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคใต้ตอนล่าง จึงทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีกำลังแรงโดยอ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ และทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายค่ะ จากฝนที่ตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ควรระวังอันตรายค่ะจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่ง และชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ พยากรณ์อากาศแต่ละภาคค่ะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ ทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ กับมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่งค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ตอนนี้เรามาดูจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักมากค่ะ จังหวัดสีแดงนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนัก จังหวัดสีเหลือง อยู่บริเวณจังหวัดชุมพร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา และภูเก็ตค่ะ จบพยากรณ์อากาศคลิปนี้นุ้ยไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย